รถไฟมาแล้วทุกคน น่ารักจังเลยนะคะ bye bye รถไฟหน่อยค่ะ bye bye หน่อย bye bye หน่อยค่ะ
มาถึงกันแล้วนะคะ ณ ปทุมคาเฟ่ค่ะ จะพาน้องมิรินมานั่งรถไฟจิ๋วนะคะวันนี้ ร้านเขานะคะก็เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มเลย สำหรับใครที่คิดว่าอากาศในกลางวันร้อน ก็มาช่วงเย็นๆ ห้าหกโมงเย็นได้นะคะ เหมือนแม่เนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ หกโมงเย็นแล้วค่ะ หลังจากคุณแม่เลิกงานทางผ่านนะคะ แม่ก็เลยพาน้องแวะจากที่นี่นะคะ
รถไฟมาแล้ว
จะไม่มีคูปองค่าเข้าใดๆ ไม่สามารถเอาคูปองไปแลกรางรถไฟอะไรได้ แต่คือค่ารถไฟคนละ หกสิบ บาท สามารถซื้อได้เลย นั่งกี่คนก็คนละ หกสิบ บาทนะคะ ส่วนอาหารก็ราคาเหมือนคาเฟ่ทั่วไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ของแม่ก็จะเป็นเค้กกับขนมที่วางอยู่ด้านหน้านะคะ ก็ซื้อได้เลยค่ะ อยากทานอะไรก็ซื้อ มีอาหารขาย มีเค้ก มีเบเกอรี่นะคะ หลายๆอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถไฟกันนะ แต่ก่อนอื่นจะพาน้องมิรินไปกินเค้กก่อน เลิกเรียนมาก็หิวค่ะ เดี๋ยวพอทานเค้กเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะพานั่งรถไฟนะคะ
เย็นๆแบบนี้ก็ได้บรรยากาศนะ ถ้ามานั่งรถไฟ อร่อยไหมคะ น้องมิลิน ไหนได้อะไรมาทานบ้าง
อยากไปโรงเรียนต่อจังเลยอ่ะ
อยากไปไหนนะ
ไปโรงเรียน
อยากไปโรงเรียน
ไปอ่านหนังสือ
อยากไปอ่านหนังสือที่โรงเรียน โอ้โห ทำไมเป็นเด็กดีขนาดนี้คะ เด็กดีจังเลย เดี๋ยววันอังคารก็เปิดเทอมแล้วค่ะลูก ก็เดี๋ยวได้ไปนะคะ วันนี้เรียนซัมเมอร์วันสุดท้ายนะ คุณแม่ก็พาน้องมาที่ณประทุมคาเฟ่ค่ะ มานั่งรถไฟจิ๋วค่ะ นั่งให้เรียบร้อยค่ะ หนูเป็นผู้หญิงนะคะลูก อ่ะ นี่น้องมิลินได้อะไรบ้าง อันนี้อะไรนะ ไดฟุกุค่ะ ไส้ครีม ส่วนอันนี้เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ กินอย่างอร่อยอร่อยคนเดียว สองอย่างเลยนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินและก็มีรถไฟอยู่ตรงนี้ อร่อยไหมคะ กินต่อเร็วแล้วเดี๋ยวได้ไปนั่งรถไฟกัน น้องบอกว่าน้องขอกินก่อนค่ะแม่แล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งรถไฟค่ะ
หิวน้ำ
หิวน้ำเดี๋ยวเปิดน้ำให้นะคะ รถไฟมาแล้วทุกคน น่ารักจังเลยนะคะ bye bye รถไฟหน่อยค่ะ bye bye หน่อย bye bye หน่อยค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อากาศดีมากเลยนะคะ เย็นๆแบบนี้พาลูกสาวมานั่งรถไฟนะคะ คุณพ่อก็พาลูกสาวนั่งรถไฟแบบชิลเลย ลูกสาวฟินเลยค่ะ วันนี้เป็นวันปิดภาคเรียนซัมเมอร์ให้รางวัลน้องนะคะ ก็คุณแม่ก็จะพาน้อง มานั่งรถไฟที่ณปทุมคาเฟ่ บรรยากาศดีค่ะ นกกำลังบินกลับรังแล้ว แต่มีควันไฟตรงนั้นเล็กน้อย น่าจะมีไฟไหม้ที่ใดที่หนึ่ง เพราะคุณแม่เห็นรถ เอ่อ ดับเพลิงวิ่งไป นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น นกที่กำลังบินกลับรังนะคะ นู่นค่ะ รถไฟไปโค้งตรงนู้นเลย ไปโค้งอย่างไกลเลยจ้ะ อ่า เดี๋ยวเรารอน้องมานะ เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ปูนปูนรถไฟปูนปูนมาแล้ว รถไฟปูนปูนมาแล้ว คุณพ่อกับคุณลูกก็ฟินไปเลยนะคะ นั่งรถไฟกันสองคน ค่าตั๋วรถไฟนะคะ คนละหกสิบบาทค่ะ <laughs> ค่าตั๋วรถไฟคนละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ สองคนก็ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่าตั๋วรถไฟหกสิบบาทไม่สามารถเป็นคูปองไปแลกเครื่องดื่มหรืออะไรได้เหมือนที่อื่นนะคะ ค่าอาหาร ที่นี่ก็จะแยกกันต่างหาก ก็จะมี อ่า เมนูเบเกอรี่ เมนูกาแฟเครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็จะมี อ่า เห็นเขามีพวกน้ำแข็งใสอยู่ด้านนอกมุมนี้ด้วยนะคะ แต่พอรถไฟมาเขาเงียบเลยนะ เสียงอะไรเอ่ย กบ เขียด คางคกอึ่งอ่าง มันคือเสียงอะไรลือ ปูนปูนเสียงรถไฟดัง
วันนี้คุณแม่กับน้องมิลินก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ